คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้เป็นคืนคริสต์มาสอีฟจะก้าวเข้าสู่เช้าวันคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้นักเตะหงส์แดงนั้นก็สวมบทบาทเป็นคุณลุงซานต้าผู้ใจดีในการไปมอบของขวัญให้กับเด็กที่โรงพยาบาลครับ นำทีมมาโดยเจอร์เกน คล็อปป์ครับผู้จัดการทีมหงส์แดงนำนักเตะลิเวอร์พูลทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมดานิเอลเซอร์ริดรักนาคาราวานแล้วก็นักเตะคนอื่นเดินทางไปยังโรงพยาบาลเด็กอันเดอร์เคครับหลังจากการฝึกซ้อมในช่วงเช้าบรรยากาศนั้นถือว่าอบอุ่นไปด้วยรอยยิ้มนะครับกับกำลังใจและก็ของขวัญที่มอบให้กับเด็กๆที่กำลังป่วยอยู่และไม่สบายในช่วงคริสต์มาสครับโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ที่ย่านเวสต์ดาร์บี้ก็ให้การดูแลคนไข้ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น รายต่อปีนะครับก็มีการแยกย้ายการเยี่ยมผู้ป่วยเด็กๆตามวอร์ดต่างๆพูดคุยให้กำลังใจกับเด็กๆแล้วก็ครอบครัวนะครับมีการถ่ายรูปแจกลายเซ็นครับนี่ครับมีการ take flight กันด้วยนะครับกับเด็กๆแล้วก็มอบของขวัญรวมทั้งกำลังใจครับในโอกาสวันคริสต์มาสให้กับเด็กนั้นมีกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็กลับมาแข็งแรงให้เร็วที่สุดครับ